สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี แดนไกลนะครับอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กน้องนี่ สวัสดียามเช้าขอพระครู ศาลพระกรรมปกปักรักษา ครอบครัว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใด ขอสมหวังดังปรารถนานะครับนี่ อธิษฐานจิตเอานะครับ ศาลพระกรรม ที่เคารพของพี่น้องชาวช้างเรา ศาลพระกรรม ใครถือได้ก็ดีนะครับ ยึดถือปฏิบัติ มีมาแต่ ดั้งแต่เดิม ตั้งแต่ บรรพบุรุษสืบทอดมา <coughs> เช้านี้ ที่สดใส อากาศได้ใจตั้งแต่เช้าอากาศเย็นสบายนะครับ อากาศยามเช้าเช้า เดินสับสับเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆไม่จำเจอยู่กับที่ที่เดียวนะครับนี่ สับเปลี่ยนหมุนเวียน น่าจะเรียนรู้ได้เร็วนะครับนี่ พื้นฐานก็มีหน่อยแล้ว พื้นฐานของควานเสือ การเอาใจใส่ การใส่ใจ รายละเอียด ใจรายละเอียด ไม่มีปัญหานะครับนี่ เราออกห่างบ้างแล้ว <coughs> คอยแต่ไม่ละสายตานะครับไม่ละสายตา บางสิ่งบางอย่าง ความเชื่อใจความไม่เชื่อใจ มันแค่นิดเดียวนะครับ <coughs> ช่วงนี้ ที่เราก็ดู ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับนี่ บางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่แน่นอน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเราก็อย่าประมาทแค่นั้นพอนะครับ เราต้องเร็วสติต้องเร็ว ปฏิกิริยากับร่างกาย <coughs> ต้องตื่นตัวตลอดครับ ตอนตื่นตัวตลอดมาอยู่กับช้าง บรรยากาศสวยงาม ตามท้องเรื่อง พีระมิดนะ บริเวณภายใน ศูนย์คชศึกษา มาดูช้างแม่มดเราก็มีนะครับ หาคนเลี้ยงอยู่นะครับหาควานเลี้ยงอยู่ ไม่มีใครกล้าเลี้ยงนะครับตัวใหญ่มาก ไม่มีใครกล้าเลี้ยงเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับนี่ หาคนเลี้ยงอยู่ นี่ครับหาคนเลี้ยงอยู่ มันสวยเกินครับไม่มีคนกล้าเลี้ยงไม่มีควานกล้าจับกล้าเลี้ยง ตาชาย ตื่นแต่เช้าว่าตาชาย แซมสันแซมสัน ตัวเก่าตัวเก่า ถือถือไม่ถือไม่ได้ ของแท้แล้วของแท้ ของแท้ของแท้ ไม่เป็นไรหรอกของแท้ถือไว้งั้นแหละ ถือไว้เย่ไข่มดแดง ถือไว้เย่ไข่มดแดง
ก็ไปซื้อหญ้าอย่างเงี้ยปลูกว่ะ
เป็นวิถีชีวิต การฝึกช้างไม่ใช่ก็กำลังฝึกนะครับมัน เขาฝึกมาแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับนี่ การฝึกช้างเพื่อก็อยู่ร่วมกันได้นะครับ เจ้าของควาน ผู้ดูแล มันต้องไปด้วยกันได้นะครับ เพราะไม่มีใครเข้าใจเหมือนกับควานหรือคนเลี้ยงนะครับ ดูแลเขาทุกวันอยู่กับเขาทุกวัน บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องฝึก เพื่อต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา ข้างๆจะเป็นทองใบนะครับ ไปด้วยกันได้มันต้องไปด้วยกันได้ ต้องอยู่ร่วมกันนะครับ ควานกับช้าง เป็นรายละเอียดที่เข้าใจยากบางสิ่งบางอย่าง อะไรเข้าใจยากนะครับนี่ นู่นทองใบครับทองใบ ทองใบทองใบ อันนี้ทองแซมครับทองแซม ทองแซมทองแซม สีดอครับสีดอ หน้าตาเอาเรื่องเหมือนกันครับ สีดอสีดอ แสนสุขสุขใจ นี่สามพันปี สามพันปีของแท้นะครับนี่ เราเลี้ยงแม่เขาตั้งแต่เล็กๆนะครับนี่ พังวันเพ็ญ เราเลี้ยงเขาตั้งแต่แม่เขาเล็กๆนั่น ลูกนี่ตั้งแต่เล็กๆน่าจะสามสิบกว่าแล้วนะครับ ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ ช้างแคระครับช้างแคระ สามสิบกว่าปีแล้วพังวันเพ็ญ ตัวตัวบ้ากันเลยลุง ตัวตัวบ้ากัน ใหญ่งาใหญ่เหมือนกันครับนี่ดูงา สวยครับสวยรูปร่างเอาเรื่องก่อนมัน ป่าเศษพี่ปลอซ่ามานี่ เศษพี่ปลอซ่า ฮะวิวานาปลังกูตัว โอ้ ปากกี้นะ ไอ้กำลังนี่ไอ้เร่งไอ้เร่ง ควานทองใบครับควาน เอ้ย ควานทองใบควานทองใบ ควานใบทอง มัดเดียวก็ได้ <coughs> ยาไม่ เชือกไม่ตึงแล้วนะครับนี่เชือกไม่ตึงแล้ว เชือกไม่ตึงแล้ว ปลดปล่อยเกือบหมดแล้วครับสิ่งพัฒนาการ เดินแบบสบายสบายแล้ว เดินแบบสบายตัวแล้ว เริ่มสบายสบายแล้ว ไม่ตึงไม่ตึงมากแล้วครับไม่เคร่งไม่เครียดสบายสบาย ช้าง ก็น่าจะเข้าขากันได้แล้วครับนี่ การบังคับก็จะไม่เกร็งแล้ว สบายสบาย ทั้งช้างทั้งควาน ดูการเดินดู ปฏิกิริยาครับปฏิกิริยา น่าจะไม่เกร็งไม่อะไรแล้ว โอ้โอ้ นี่ครับดูการเดินสบายสบายนะครับ สบายสบายเริ่มสบายสบายแล้ว ลงมายัง กับข้าวยัง <laughs> เออ สบายสบาย ดูปฏิกิริยาการเดินการอะไร ไม่มีระแวงซึ่งกันและกันนะครับนี่ ไม่ค่อยระแวงแล้ว นี่เราก็จะ เปลี่ยนเวลาการเดินนะครับนี่ ก็จะมาวันละครั้ง ถ้าเข้ากันได้ดีแล้วก็เราก็จะวันละครั้งนะครับช่วงเย็นบ้างบางทีก็เช้าบ้างสลับสับเปลี่ยนกันครับ สลับสับเปลี่ยนกันเพื่อ จะได้มีเวลาทำงานมากขึ้นนะครับนี่ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเราครับนี่แหละวิถีชีวิต วัฒนธรรมชุมชนคนเลี้ยงช้างชาวกุย ที่มีทั้งกายที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับนี่ เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนี่ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ